เฮ้สวัสดี สวัสดี เราอะชื่อจำปานะ ส่วนแมวเราอะ มันชื่อว่าเจ้าปิงปอง เรากับแมวเนี่ยอยู่กันมาตั้งนาน แล้วเราก็เพิ่งจะรู้ว่าแมวเราอะมันไม่ใช่แมวปกติ มันเป็นแมววิเศษ มันพูดได้ ไม่เชื่อฟังนะ สวัสดีครับ ผมชื่อปิงปองนะครับ ผมมาอยู่ กับพี่จำปา ได้3 ปีแล้วครับ ตอนนี้ผมอายุ5 ขวบแล้วครับ พี่จำปาใจดีมากเลยครับ ซื้อแต่ของดีๆให้ผมกิน แล้วก็ยังพาผมไปเที่ยวอีกนะครับ ผมรักพี่จำปาครับ พี่จำปาจะชอบพาผมวิ่งเล่น แล้วก็จะพาผมมาเล่นตรงสนามดอกตรงนี้ ผมชอบมากเลยครับ เพราะว่าที่เนี่ยมันเป็นที่ของเพื่อนพี่จำปา แล้วเพื่อนพี่จำปาก็ให้ผมเล่นด้วยครับ ผมเลยชอบชอบ และส่วนชื่อพี่จำปานะครับ ผมสามารถเรียกว่าจำปีหรือจำปาก็ได้ครับ แต่ว่าผมชอบเรียกว่าจำปา เพราะว่าพี่เขาชื่อจำปาครับ บ้านหลังนี้เป็นบ้านของพี่จำปา ผมอยู่กับพี่จำปามาแสนนาน ผมรู้ทุกซอกทุกมุมครับ และพี่จำปาก็ชอบพาผมไปคาเฟ่แมว จะชอบพาผมมา หาพี่สาวของเขา พี่สาวของพี่จำปามีชื่อว่าพี่มะนาว สวัสดีค่ะพี่มะนาว สวัสดีครับพี่มะนาว อ้าว ว่าไงปิงปอง จำปาพาปิงปองมาเหรอ พามาเยี่ยมเฉยๆนะคะ แล้วอย่างนั้นพอเห็นอย่างนี้นะครับ ผม ก็ชอบที่ร้านของพี่มะนาวมากๆ เพราะร้านของพี่มะนาวมีทรงที่สวยและแถมยังเป็นคาเฟ่แมวอีกต่างหากอะ วันนี้ผมก็จะมาบอกเรื่อง ที่ผมไม่ใช่แมว ธรรมดา ผมสามารถพูดได้ แต่เพื่อนสายพันธุ์เดียวและในฟาร์มของผมไม่สามารถพูดได้ มีผมในฟาร์มที่พูดได้อยู่คนเดียว ผมถูกเลี้ยงมาจากคุณลุงที่อยู่ที่ฟาร์ม ในนั้นไม่มีแมวเลยครับ เพราะว่าผมถูกย้ายฟาร์มมา เพราะผมเป็นแมวพูดได้ และที่ฟาร์มที่คุณลุงเลี้ยง มีทั้งสัตว์พูดและอีกหลายชนิด ทั้งไก่ วัว แพะ มีหลายชนิดเลยครับ แต่ว่า เห็นว่าวัวเป็นสัตว์ใหญ่ แต่ผมกับพี่วัวถูกกันได้ดีนะครับ เห็นผมอย่างนี้ตัวเล็กๆ ผมชอบขึ้นไปขี่หลังพี่บัว พี่บัวใจดีอีกต่างหาก และพี่จำปาก็ชอบพาผมไปเที่ยวเล่น ต่างๆที่ เมื่อวานพี่จำปาเพิ่งจะพาผมไปเที่ยวที่ทะเลมาครับ ผมชอบมากๆเลย ที่นั่นเป็นที่ที่ผมชอบ แล้วก็ถูกเลี้ยงดู เพราะว่าที่ถูกเลี้ยงดูหมายถึงพี่จำปาพาผมไปเที่ยวที่นั่นบ่อยๆมากๆ ผมว่ายน้ำเป็น ผมว่ายน้ำเก่งด้วยนะครับ
ฉันนี่มันช่างแย่เหลือเกิน เฮ้ย
นอกจากนั้น ผมกับพี่จำปา
พี่
เนี่ยก็ไปเที่ยวด้วยกันมาบ่อย และตัวติดกันมากๆ ผมมีเพื่อนอยู่ชื่อว่าแพตตี้ แพตตี้อยู่ในวังใหญ่ อยู่ในเมืองที่อยู่ห่างจากตัวเมืองของเกม Sakura แทบจะอยู่ในป่าเลย
แล้วที่ที่เราจะไปเที่ยวกันน่ะมีทะเลปะ
แพตตี้อยู่บ้านที่หลังใหญ่และก็รวยมากๆ แต่ผมก็อยู่บ้านรวยเช่นกันนะครับ แต่ก็ไม่ได้รวยขนาดนั้น แพตตี้อยู่บ้านหลังใหญ่
ฉันแค่พูดเล่นๆไม่คิดว่าพี่จะจริงจัง
สีขาวที่อยู่กลางจากตัวเมืองของ หมู่บ้าน Sakura และจากนั้นผมก็ไม่ค่อยได้ไปหาแพตตี้เลย แพตตี้ก็เป็นแมววิเศษนะครับ เป็นแมวตัวสีขาวนวล ตาสีฟ้าเหมือนผม ผมเคยแอบชอบแพตตี้ แต่ว่าแพตตี้เขา มีเพื่อนสนิทแล้วเพื่อนสนิทก็ห่วงแพตตี้มากๆ แต่เพื่อนสนิทของแพตตี้ได้เสียไปแล้ว
ไม่รอกันเลยนะพี่
แพตตี้เสียใจมาก แต่ตอนนี้ก็ปล่อยวางไปได้แล้ว นอกจากผมอะ ที่เป็นแมววิเศษพูดได้แล้ว
ฝั่งไปแล้วแหละ
ก็มีแค่พี่จำปาเนี่ยแหละ ที่ผมเห็น บ่อยที่สุด พี่มะนาวก็เห็นบ่อยที่สุด แต่พี่จำปากับพี่มะนาวไม่มีแฟนนะครับ เห็นแบบนี้สวยๆแบบนี้ไม่มีแฟนนะครับ เพราะว่าผมหวงมาก พี่จำปาจะชอบพาผมไปเที่ยวเล่น ไกลๆ บางทีก็ไม่ได้อุ้ม ก็จะปล่อยให้ผม ฮะ และนั่นน่ะเหรอ อันเนี้ย เจ้าทูโทนเอง เป็นหมาที่พี่จำปาเลี้ยงมาก่อนจะเจอผม
ฉันก็จะพาทุกคนน่ะไปดูห้องพักของเราด้วยนะ นี่เลยที่พักของ
พี่จำปา เป็นคนที่รักสะอาดสวยงาม แล้วก็เป็นคนหนึ่ง ที่น่ารักมากๆ แต่ว่าพี่จำปาก็ไม่ค่อยได้ให้อาหารผม มีแค่พี่มะนาว เพราะพี่จำปาไม่ค่อยว่างให้อาหารผม พี่มะนาวใจดีมากๆ
หลักร้อยไงล่ะ
เพราะว่าชอบเอาอาหารมาให้ผมกิน ผมชอบอาหารที่พี่มะนาวเอามาให้ อร่อยมากๆ พี่จำปาก็เป็นคนดี เหมือนกัน ก็ไม่ต่างอะไรจากพี่มะนาวเท่าไหร่
เพราะว่าที่นี่น่ะเขาเก็บแค่นั้นนั่นแหละมันดีมากๆเลย
จริงๆ พี่จำปาเคยบอกว่าพี่มะนาวอะ เป็นพี่แท้ๆ แต่ผมก็ไม่อยากจะเชื่อ เพราะว่าผมไม่เหมือนเลยสักนิดอะ <laughs>
อ๋อ
แต่เขาก็เป็นพี่น้องที่รักกันมากๆ และนอกจากวันนี้ที่ผมจะมาแนะนำตัว ผมก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ บ๊ายบายค่ะ โอเคค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับละครเรื่องแมววิเศษพูดได้ ก็ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย
ก็ใช่อะดิ